ราชินยาสิริมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา โดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 77 พรรษา 12 สิงหาคม 2552 ซึ่งมีพณท่านนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานค่ะ
คำว่าราชินยานะคะอ่านได้สองแบบก็คือราชินยาและราชินยาค่ะเป็นคำที่เคยใช้กันในสมัยรัชกาลที่5นะคะและมีความหมายเดียวกันกับคำว่าราชินูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะและเนื่องจากวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญสำหรับคนไทยทุกคนนะคะนั่นก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะรายการนี้จึงจัดขึ้นนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 77 พรรษานะคะ 12 สิงหาคม 2552 ค่ะ
และรายการในค่ำคืนนี้นะคะเป็นความร่วมมือกันของทุกๆช่องเลยทีเดียวนะคะทั้งช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่อง 9 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยซึ่งกำลังออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ Nation Channel ค่ะไทย PBS และบริษัท True Vision จำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะซึ่งรายการในคืนนี้นะคะเราเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมบริจาคเงินนะคะเพื่อที่จะสมทบทุนสนับสนุนและก็ช่วยเหลือโครงการที่อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์3โครงการด้วยกันนะคะรวมทั้งมูลนิธิอีก2มูลนิธิค่ะ
ค่ะซึ่งโครงการในพระบรมราชินูปถัมภ์3โครงการนั่นก็คือโครงการฟาร์มตัวอย่างของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้า SIRIKIT's พระบรมราชินีนาถโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โครงการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาบรมราชินีนาถของมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
และก็ยังมีอีก2มูลนิธิด้วยนะคะนั่นก็คือมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์มูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีพิธีกรจากช่องต่างๆค่ะคุณนวนันท์รวมทั้งหมด 16 ท่านด้วยกันที่จะมาร่วมในรายการนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คงจะได้ชมกันไปแล้วนะคะจากช่วงต้นรายการนะคะเรียกว่าเป็นการรวมพลังของสื่อโทรทัศน์ทุกช่องนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อให้ทุกช่องได้มาทักทายกับคุณผู้ชมนะคะเราจะไปพบกับพิธีกรคู่ต่อไปกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะพบกับคุณสุวิทย์สิทธิประภาจากสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
และคุณอุรัสยาเพชรสดศิลป์นะคะจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันมหามงคล 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2552 นะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระชนมายุครบ 77 พรรษานะครับ กิจกรรมเทิดพระเกียรติทั้งหมดทั่วประเทศไทยพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำอย่างมากมายเหลือเกินนะครับวันนี้สถานีโทรทัศน์ทุกช่องของประเทศไทยก็ขอรวมพลังอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะนำกิจกรรมเทิดพระเกียรติที่ดีๆขยายผลต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับคุณริยานครับ
ใช่ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนะคะ ทรงตรากตรำพระวรกาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ธุรกันดารโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เพื่อสนองพระราชดำริในโครงการพัฒนาต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศค่ะ
นอกจากนี้นะครับพระองค์ท่านได้มีการพระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆออกสู่พี่น้องประชาชนมากมายก่ายกองเหลือเกินทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอันเป็นประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนที่ แม่ครับหาความสุขนี้ยิ่งใหญ่และก็มหาศาลมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามรายละเอียดของโครงการต่างๆ กับคุณชมนันท์วันวินเวชจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และคุณกมลวรรณตรีพงศ์จากสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยค่ะเชิญค่ะ
ครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมชมนันท์ วันนินเวศครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณตรีพงศ์ค่ะ
ครับถ้าเราพูดถึงโครงการนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีถึง300โครงการนะครับอันประกอบด้วยโครงการต่างๆหลายโครงการด้วยกันนะครับทั้งการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับการพัฒนาอาชีพการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำด้วยครับ
ค่ะซึ่งพระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเหล่านั้นนะคะ
ครับ
พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อประโยชน์ของประชาชนของพระองค์ค่ะ โดยทรงรักและทรงห่วงใยราษฎรเหมือนดั่งแม่รักลูกที่จะคอยอุ้มชูดูแลบรรดาลูกๆที่ยากไร้ให้มีงานมีอาชีพมีรายได้และยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
ครับนอกจากที่คุณกมลวรรณพูดไปแล้วนะครับความรักของแม่ที่มีต่อลูกนะครับพระองค์ท่านนะครับยังมีความรู้ความสามารถทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทรงมีความรู้ความเข้าใจถึงความเชื่อมโยงของทรัพยากรอย่างครบวงจรด้วยครับ
ค่ะซึ่งความสัมพันธ์ในแง่ของธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นอย่างไร เราจะไปพบกับคุณภัทรพรบุญยมานนท์จาก
ครับ
Nation Channel นะคะ แล้วก็คุณสถาพรริยป่าจากบริษัท True Vision จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีครับผมสถาพรริยป่าครับ
สวัสดีค่ะดิฉันภัทรพรบุญยมานนท์ค่ะท่านผู้ชมคะถ้าพูดถึงความรอบรู้ของสมเด็จพระนางเจ้า SIRIKIT's พระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ครับ
ถ้าเราเห็นน้ำเนี่ยคนทั่วไปก็มักจะมองว่าน้ำก็คือน้ำแต่สำหรับพระองค์ท่านแล้วท่านมองถึงความเชื่อมโยงความเกื้อกูลกัน ระหว่างน้ำกับสิ่งแวดล้อมค่ะทรงมองถึงสาเหตุที่มาของน้ำและแหล่งน้ำรวมถึงความสำคัญของการกักเก็บน้ำไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับพระองค์นะครับมีหลายโครงการครับที่ทรงมีพระราชดำริแล้วก็ทรงให้ผืนแผ่นดินผืนป่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติครับเพื่อที่จะคงความชุ่มชื้นให้กับผืนดินแล้วก็เป็นการอนุรักษ์ผืนป่าไปในตัวด้วยนะครับ
ค่ะทรงสร้างบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะให้คนอยู่ร่วมกับป่าโดยดูแลรักษาป่าและใช้ประโยชน์จากป่าอย่างสมดุลและก็ยั่งยืนพระบารมีแผ่ไพศาลคุ้มครองชีวิตสัตว์ป่าตลอดรวมไปถึงทรัพยากรชายฝั่งทั้งปวงเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญทรงเป็นพระผู้สร้างพระผู้พระราชทานชีวิตที่ดีแก่พสกนิกรค่ะ
จริงแล้วเรียกว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นมีมากมายทีเดียวนะคะสิ่งที่เราได้พูดกันไปเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะนอกจากนี้ยังมีโครงการในพระบรมราชินูปถัมภ์ของพระองค์ท่านอีกมากมายนะคะแต่วันนี้อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะมี3โครงการกับอีก2มูลนิธิที่จะให้ท่านผู้ชมได้ร่วมบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือค่ะ
ค่ะและในวันนี้เราก็มีทั้งดารานักร้องและก็ศิลปินที่คุ้นหน้านะคะมาจากค่ายต่างๆวันนี้มานั่งรับโทรศัพท์ด้วยกันทั้งหมด50คู่สายค่ะโดยบริษัท TOT จำกัดมหาชนนะคะส่วนหมายเลขนั้นได้แก่หมายเลขโทรศัพท์ 02 276 0666 ค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนที่มาช่วยรวบรวมยอดเงินและการบริจาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ
และช่วงนี้นะคะเราจะไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกันก่อนค่ะ
นับเนื่องมากว่า 50 ปีแล้ว ที่คนไทยคุ้นเคยกับภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกหนแห่งของประเทศ เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในทุกๆด้าน พระองค์ทรงสัมผัสและรับรู้ถึงสภาพความเป็นอยู่อันแร้นแค้น ยากไร้ และปัญหาต่างๆของผู้คนเป็นอย่างดี ด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยและทรงประจักษ์ชัดว่าความบริบูรณ์ของแผ่นดินและสรรพชีวิตแท้จริงแล้วก่อเกิดจากความสมบูรณ์ของพื้นป่าและธรรมชาติด้วยเหตุนี้จึงทรงมุ่งมั่นอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาป่า ทรงส่งเสริมให้คนทำหน้าที่ดูแลพื้นป่าและอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างเกื้อกูลกันดังเช่นโครงการป่ารักน้ำบ้านเล็กในป่าใหญ่ที่ปรากฏผลสำเร็จแล้วอย่างชัดเจน นอกจากทรงห่วงใยในธรรมชาติแล้วยังทรงส่งเสริมและมุ่งพัฒนาการทำเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่ดังที่ทรงจัดตั้งสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงขึ้นในภาคเหนือตลอดจนฟาร์มตัวอย่างในภูมิภาคต่างๆเพื่อให้ราษฎรเข้ามาเรียนรู้และสร้างแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชุมชนจนนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีพร้อมกันนั้นก็ยังได้ทรงส่งเสริมให้ชาวบ้านรักษาและสืบสานงานศิลป์ควบคู่กันไป
รามากับสมเด็จรามากับราชินีเนี่ย แล้วก็ขอบคุณมากที่รายได้ตอนนี้ ราชินีส่งเสริมให้และชาวบ้านที่ ยากจนเรื่องให้ มีรายได้ที่ภาคใต้ขอบคุณมากๆกับสมเด็จ
หากเปรียบพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเช่นการดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงการทรงงานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เป็นการทรงงานที่ประสานสอดคล้องและเสริมสร้างให้ต้นไม้ที่ชื่อไทยนี้เกิดความแข็งแรงสมบูรณ์และมั่นคงสืบไป